โรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคาร ภายใต้การนำของนายวรเศรษฐ์ อัฐรวีวัฒน์ นางสรัญญา เลิศจันทึก คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และหัวหน้ากลุ่มงาน ภายใต้รั้วเหลืองแดง ความปลอดภัยถือเป็นนโยบายหลักในการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ
เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ เรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการวางแผน กำกับ ติดตาม ประเมินผลและรายงาน ซึ่งมีความจำเป็นจะต้องมีมาตรการและกิจกรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามเจตนารมณ์ของพรบการศึกษาแห่งชาติ พรบคุ้มครองเด็ก และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 Give and Safety All
หัวใจหลักของการจัดการศึกษาคือนักเรียน และเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขเป็นไปตามหลักสูตร มีทักษะชีวิตที่จะดูแลช่วยเหลือตนเองให้ปลอดภัย ท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคม อุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคมที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นักเรียน
ค่ะ และการเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เป็นอีกหนึ่งนโยบายของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งเป็นหัวใจหลักของการจัดการศึกษา และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ทางโรงเรียนจึงขอเข้าร่วมรับการประเมินตามหลักเกณฑ์ของสถานศึกษาปลอดภัย ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4
ในด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนได้มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา จัดทำโครงการ แผน และงบประมาณ มีผู้ดูแลชัดเจน คอยสำรวจตรวจสอบ ความปลอดภัยในสถานศึกษาทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากไฟฟ้า อัคคีภัย มีสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่เหมาะสมและปลอดภัย จัดระบบจราจรอย่างเข้มงวด จัดการอบรมอัคคีภัยเป็นประจำทุกปี และส่งเสริมกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนในด้านความปลอดภัย ด้านสุขภาพอนามัย นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าร่วมการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีห้องพยาบาล ห้องส้วม สถานที่รับประทานอาหาร จุดบริการน้ำดื่ม สะอาด ถูกสุขลักษณะ และปลอดภัย มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องจักรหรือเครื่องมือต่างๆ ภายในสถานศึกษา มีมาตรการที่เข้มงวดในการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมี มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด มีมาตรการเกี่ยวกับสุนัขและการป้องกันเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า มีการจัดเก็บข้อมูล สถิติ อุบัติเหตุ และการเจ็บป่วยในสถานศึกษา ด้านสังคม สร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ สร้างเครือข่ายเพื่อระดมทุน เฝ้าระวัง ป้องกัน และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด และภัยต่างๆในสังคม จัดตั้งชมรม และมีคณะกรรมการนักเรียน ดำเนินการด้านความปลอดภัย เฝ้าระวัง มีมาตรการในการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน โรงเรียน มีสื่อ หนังสือ หรือตำราเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า มีมาตรการการใช้โทรศัพท์ในการจัดการเรียนการสอน เฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ และภัยที่เกิดจากอาชญากรรมทางไซเบอร์ ด้วยความตระหนักถึงความปลอดภัยในสถานศึกษา และเพื่อให้มีรูปแบบแนวทางการรักษาความปลอดภัย ด้านอุบัติเหตุ อุบัติภัย และปัญหาทางสังคม โดยอาศัยแนวคิดเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้หลักการกระจายอำนาจ การมีส่วนร่วม และยึดประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเป็นสำคัญ สร้างความเข้มแข็ง ระบบรักษาความปลอดภัยให้มีความพร้อม สามารถป้องกันและแก้ไขสถานการณ์ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนทุกคนได้รับการป้องกันและคุ้มครองความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด สามารถอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยและมีความสุข
และการสร้างความตระหนักในการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยการให้ความรู้ความเข้าใจ แก่ผู้รับผิดชอบ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะส่งผลทำให้สถานศึกษาเกิดความปลอดภัย